สวัสดีท่านผู้ชมเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะจ้าเนาะ กลับมาสู่ช่องกิมมี่ชาแนลนะพี่น้องเด้อบาทนี่ มาสำรวจมั่นสำรวจอ้อยสำรวจให้พี่น้องเอ้ยน้ำจะว่ามาแตาใส พูดนะ อันนี้ก็เอาลำมันไว้ละจ้าเพราะว่าสิปลูกทั้งเทิง แล้วเบิ้งน้ำพี่น้อง น้ำจังไดจังหลายกระดอแล้วเบิ้ง พูด เจก็มาเอาลำมันบาดลำมันเจคืองามแท้ เจ กู้บอกก็มันมือนี่
บ่จ้า
เฮาคือบ่กู้โลด
ให้น้ำบกซะเกิน
พี่แม่เฮาคือบ่ดุดดึงโลดเพีย
ดึงกับบ่มีแนวใส่
<laughs> รถไปได้บ่เจ รถกระบะไปบ่ได้บ่ทางนั่น
ไปบ่ได้
โอ้ รถกระบะก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำเบิ่งน้ำสายน้ำ มาตั้งแต่ทางดงทางภูเขา มื้อนี้ก็มาเอาลำมันไว้ละจ้ามื้อนี้ หัวใดหัวบ่ล่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะจ้าเนาะ ก็ ต้องทำใจละจ้าแต่ว่าป้าอันของอัน คิมมี่นี่ชาแนลนี่ บ่เน่าเด้อจ้าเพราะว่าเฮ็ดร่องไล่ถือก เฮ็ดร่องลงไปจั่งซี้น้ำยามฝนตกมาน้ำมันก็ไหลลงห้องพี่น้อง อันนี้อันอันนี้เฮ็ดไร่ตัด เฮ็ดไร่ตัดมันก็อยากเน่าอยู่ อืม เนี่ย อืม เบิ่งพี่น้องบรรยากาศเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดอยากตรงป่าก็มาตรงเด้อ ถ้าเทียมีป่าซิ่วป่าคอบืนเนาะพี่น้องเนาะ สิมีบ่หือน้ำจังสิ เนี่ย อุ้ย อืม นี่ล่ะพี่น้องพันมันก็สิตัดเอาน้ำบุนี่ล่ะจ้านี่เอาพันมันเจ้าของนี่ล่ะ พันใดก็ดีเบิดล่ะจ้าว่าแตะปุ๋ยถึงเนาะพี่น้องเนาะ ก้านแดงก้านขาวเอาเบิด บ่ได้เรียกดอกจ้า ล่อให้อันให้กามซะก่อนจัก สามสี่มือผุนละพี่น้อง จังสิได้มาไถบาทนี่ คันฝนบ่ตกมันก็สิกามให้เฮา ต้องใจเย็นเอาพี่น้อง อุ้ย หญ้าก็หลายพ่อหญ้าพ่อได้ให้งัวกินเนาะพี่น้องเนาะ ก้านขาวก้านแดงก็ได้เบิด มื้อนี้เจก็มาสั้นมั่นไว้ หอบสั้นสั้นไว้มื้อนี้ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง บาดนี้ก็สิไปเอาพันมันก้อนบาทนี่ เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า